ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับผม สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ บ่าวแหลมสิพาพี่น้องครับมาติดตามตัวเลขแนวทางครับผมกับลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะครับ สำหรับมื้อนี้สิม่วนซื่นเป็นพิเศษเนาะพี่น้องเนาะ ฮึบ ยาวๆ พี่น้อง ฮึบ ฮึบ ครับ สำหรับพี่น้องท่านใดเนาะครับ ชื่นชอบเสียงเพลงเสียงลำเนาะครับเนาะ ลุกขึ้นฟ้อนได้เด้อพี่น้อง ฮึบ ฮึบ ครับ สำหรับพี่น้อง FC นะครับเนาะ มื้อนี้ครับผม บ่าวแหลมสิพามาเบิ่งครับผม งวดที่ผ่านมาครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางครับผม ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคม 2566 ครับ เลขที่ออกครับพี่น้อง 468 649 ครับผม สำหรับเลขล่างเนาะพี่น้องเนาะ 86 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดนะครับเนาะ โชคหมานร่ำรวยถูกหวยครับผม บ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำพี่นำน้องทุกคู่ทุกคนครับผม ครับ สำหรับพี่น้องนะครับเนาะ ท่านใดยังบ่ทันได้มีตัวเลข บ่ทันมีแนวทางนะครับเนาะ ก็อย่าลืมครับผม เข้ามารับชม เข้ามาติดตามครับ ทั้งช่องทาง YouTube ครับพี่น้อง ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย Channel ครับพี่น้อง ครับ บ่าวแหลมต้องขอกราบขอบพระคุณเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนที่น่ารักเนาะครับเนาะ เข้ามาครับผม คอยเป็นแรงเชียร์แรงใจครับพี่น้อง ครับ เข้ามาคอยกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมครับพี่น้อง ครับ บ่าวแหลมต้องขอขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะพี่น้อง บ่าวแหลมสิพาพี่น้องครับไปติดตามตัวเลขแนวทางครับผม ของครับผม ปู่สมหวังครับพี่น้อง สำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ รู้สึกว่าบ่าวแหลมจะได้ลงปู่สมหวังให้พี่น้องไปบ่เนาะครับ บ่าวแหลมขออนุญาตนะพี่น้องเนาะ ครับผม เบิ่งเอกสารแป๊บหนึ่งพี่น้อง ครับ สำหรับพี่น้องที่กำลังรับชมคลิปของบ่าวแหลมอยู่ก็ฟังเสียงเพลงเสียงลำไว้ถ่าเด้อพี่น้องครับ รู้สึกว่าแถวนี้เป็นงานพี่น้อง บุญบั้งไฟเขาเจ้าครับ เอิบ เอิบ ลุกขึ้นฟ้อนได้เด้อพี่น้องเอ้ย เสียงลำเสียงพิณมาแล้ว ครับพี่น้อง สำหรับงวดที่ผ่านมาครับ บ่าวแหลมบ่ได้ครับ เอาตัวเลขแนวทางของปู่สมหวังมาลงให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะครับเนาะ ครับ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง สำหรับงวดนี้เฮาก็ยาวกันต่อเลยพี่น้องครับผม ไปนำกันเลยกับเสียงแคนเสียงเพลงเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม มาเบิ่งกันครับพี่น้อง สำหรับงวดที่จะถึงครับ บ่แม่นมื้อใดดอกอื่นไกลดอกพี่น้อง มื้อนี้แหละพี่น้อง 2 ทุ่มครับครึ่ง ก็รู้ผลกันแล้วนะครับเนาะ ครับพี่น้องมาเบิ่งกันครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับเนาะ ในงวดที่จะถึงครับผม วันพุธที่ 17 เดือนพฤษภาคม 2566 ครับ เพิ่นว่า ผู้ใดบ่มีดนตรีในหัวใจเนาะพี่น้องเนาะครับ คนผู้นั้นเพิ่นว่าเป็นคนชอบกล เพิ่นว่า <laughs> วิกลนัก เพิ่นว่า <laughs> เป็นคนแปลก เพิ่นว่าครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดได้ยินเสียงเพลงเสียงลำแล้วห้าว เพิ่นว่าผู้นั้นนี่อายุยืนครับพี่น้อง เป็นคนปกติธรรมดานะครับเนาะ ครับ ไปเฮาพี่น้อง ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ลาวพัฒนาครับพี่น้อง ปู่สมหวังครับพี่น้อง มา บ่าวแหลมขออนุญาตพี่น้องขีดเส้นครับ เพื่อความสวยงามครับพี่น้อง ครับ ตัวเลขแนวทางของปู่สมหวังนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งครับผม ปู่ให้มาเป็นบนล่างครับพี่น้อง บนล่างครับ สำหรับเลขติดเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแหลมสิพาพี่น้องครับ มาเบิ่งครับผม เลขวิ่งกันก่อนนะครับเนาะ วิ่งรูดครับพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูดก็อย่าพลาดกันเด้อครับพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ของปู่สมหวังครับผม ครับ ปู่วิ่งมาที่ 2 กับ 3 ครับพี่น้อง ครับ ปู่ก็บ่ได้เน้นตัวใดมาเป็นพิเศษนะครับเนาะ ครับ ฝากพี่น้อง FC สำหรับสายวิ่งครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งเทิงสองตัวครับพี่น้อง ครับ สำหรับเลขติดเนาะพี่น้องเนาะ เลขติดครับผม ติดบนล่างครับพี่น้อง มี 0 2 3 4 5 9 ครับพี่น้อง ครับ ผู้ใดเห็นเลขติดแล้วพี่น้องก็อย่าลืมครับผม สามารถที่จับในนี่นะพี่น้อง วินกันได้ครับผม จับเบิ่งพี่น้อง มีจักคู่ครับผม จับเบิ่งครับ พี่น้องรู้แล้ว ถ้าจับแล้วมันแม่น ค่อยถามบ่าวแหลมอีก บ่าวแหลมสิไปถามปู่ให้ว่าสูตรตัวนี้เฮ็ดจั่งใดก็ได้เลขเหล่านี้ออกมาเนาะครับเนาะ ครับ สิพาไปเบิ่งสูตรเต็มๆนำปู่กันครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งสำหรับตัวเลขจับคู่กันนะครับเนาะ ครับ ตัวรองครับพี่น้อง ครับ สำหรับเลขจับคู่ไปที่คู่แรกกันเลยพี่น้อง 24 45 ครับพี่น้อง 23 ครับผม ครับ สำหรับ 23 นี่คือตัวเด่นนะพี่น้อง ครับ บ่าวแหลมใส่ปากกาสีแดง หมึกสีแดงให้พี่น้องเลย จะได้ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ 25 30 34 39 ครับพี่น้อง ครับ เป็นยังไงกันบ้างเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทาง ครับ เห็นแล้วมีผู้ใดชื่นชอบกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาครับผม ในช่องทางของบ่าวแหลมได้เด้อพี่น้อง เข้ามาพูดคุยกันนะครับเนาะ ครับผม ฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนอย่าลืมครับพี่น้อง 23 ครับ ตัวเด่นของปู่นะครับเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่สมหวังครับผม มาเบิ่งครับพี่น้อง ที่นี่ เลขสามตัวนะพี่น้องเนาะ สามตัวก็มี 4 2 3 4 2 5 ครับ สำหรับเลขสี่ตัวก็มีครับพี่น้อง 5 4 2 5 5 4 2 5 5 4 2 3 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับเลขสามตัวนะครับ ปู่ก็ได้เด่นมาให้อยู่ครับ ตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ครับพี่น้อง สำหรับพี่น้อง FC ที่กำลังรับชมอยู่ บ่าวแหลมขออนุญาตนะครับเนาะ อีกรอบครับพี่น้อง ครับ สำหรับพี่น้องที่กำลังกับตั้งอกตั้งใจเบิ่งกะครับ บ่าวแหลมขออนุญาตอ่านให้ฟังแบบชัดเจนเลยพี่น้องที่นี่ ครับ วันพุธที่ 17 พฤษภาคม 2566 กับลาวพัฒนา ปู่สมหวังครับพี่น้อง บนล่างวิ่งรูดเนาะพี่น้องเนาะ 2 กับ 3 ครับผม เลขติด 0 2 3 4 5 9 ครับพี่น้อง สำหรับเลขเด่นปู่ให้มาที่ 2 3 เป็นเลขจับคู่เด้อพี่น้อง สำหรับตัวรอง 2 4 4 5 2 5 3 0 3 4 3 9 ครับพี่น้อง สำหรับเลข 3 ตัว ตัวเด่นๆ เน้นๆ ของปู่เลยก็คือ 423 ครับพี่น้อง ตัวรองมี 425 นะครับเนาะ สำหรับเลข 4 ตัวครับพี่น้อง ปู่บ่ได้เด่นตัวใดมาให้เป็นพิเศษนะครับเนาะ ปู่ให้มาที่ 4 5 4 2 5 5 4 2 3 ครับ ฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับพี่น้องอย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้เด้อพี่น้องครับผม เพื่อท่านจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ จากบ่าวแหลมพารวย Channel ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางจากปู่สมหวังหรือปู่ขุนเฮานี่แหละพี่น้องครับผม ครับ สำหรับปู่ขุนครับ รอบที่แล้วรัฐบาลไทยก็แตก 3 ตัวครับพี่น้อง 903 นะพี่น้องเนาะ สำหรับลาวพัฒนาปู่ก็แตกคือกันครับพี่น้อง ครับ งวดนี้บ่าวแหลมก็เลยต้องขอความกรุณาหลวงปู่ส่งมาด่วนเลยครับ เพราะว่า จะมาฝากพี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับผม ท่านใดที่กำลังครับผมรับชมอยู่ บ่าวแหลมก็ขอฝากพี่ฝากน้องทุกๆคนอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผม ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ครับ เพื่อท่านจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ จากทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย Channel ครับผม ครับ บ่าวแหลมก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกๆคนเนาะครับเนาะ ที่มาคอยสนับสนุนครับผม มาคอยเป็นกำลังแรงใจครับผม ให้กับบ่าวแหลมโดยดีเสมอมาเนาะครับเนาะ ครับ ขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวแหลมต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อน ครับ ก่อนจากกันครับพี่น้อง บ่าวแหลมขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม โชคหมาน ถูกหวยรวยเบอร์กันในวันพุธที่ 17 พฤษภาคม 2566 กับเลขลาวพัฒนา ตัวเลขแนวทางของปู่สมหวังครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม